สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์หน้ามนขวัญใจคนจนนิดๆทันตแพทย์สมฤทธิ์จิโรจน์วณิชากร มีชื่อเรียกเล่นๆแบบน่าดูว่าหมอเป็ด วันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพฟันแบบกระชับฉับไวเข้าใจง่าย เพราะนี่คือรายการเคล็ดลับกระชับฟันครับ มักจะมีคนถามผมบ่อยๆว่าการจัดฟันนี้ควรจะเริ่มจัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะครับแบ่งเป็นสองกรณีครับ กรณีแรกครับคือการจัดฟันแบบทั่วไปนะครับที่เราติดเหล็กแบล็กเก็ตทั่วไปนะครับควรจัดตอนวัยรุ่นครับอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีขึ้นไปนะครับร้อยฟันน้ำนมหลุดหมดก่อน หรือว่ารากฟันแท้สร้างเกิน สามในสี่นะครับส่วนอายุที่มากกว่านั้นก็จัดฟันได้ครับแต่การจัดฟันจะยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้น และใช้เวลานานมากขึ้น ส่วนกรณีที่สองคือการจัดฟันตั้งแต่ก่อนอายุ สิบสอง ปี ส่วนใหญ่เราจะดูความผิดปกติของขากรรไกรครับ อย่างเช่นเด็กที่มีปัญหาเรื่องเพดานโหว่เนี่ยอาจจะเริ่มแต่ประมาณ สอง ขวบนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องอุปนิสัยที่ผิดปกติ เช่น ดูดนิ้ว ติดหัวหลอน หายใจทางปาก กัดริมฝีปาก ควรจะรีบแก้ไขโดยทันทีนะครับ ในขณะเดียวกันถ้ามีปัญหาเรื่องขากรรไกร อย่างเช่น ขากรรไกรบนใหญ่ล่างใหญ่ ขากรรไกรบนเล็กล่างเล็ก เราควรจะพิจารณาดูแลตั้งแต่อายุ แปดถึงเก้า ขวบ สิบ ขวบเป็นต้นไป จะช่วยให้เด็กสามารถป้องกันเรื่องการผิดปกติที่มากขึ้น และเราดูแลได้ง่ายขึ้นตอนจัดฟันครับ ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทันตแพทย์จัดฟันเป็นกรณีกรณีไปนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อยากฝากคุณพ่อคุณแม่ครับ ให้ดูแลสุขภาพฟันลูกนะครับ จะได้มีฟันที่แข็งแรงสวยงามตลอดไปครับ